นที่ที่พอดีนะครับกับจุดที่เราต้องการนะครับ อันดับแรกให้เราสร้างแถวขึ้นมาก่อนนะครับ แบบนี้เนาะวางตามที่เราต้องการเลยนะครับ อยากได้อะไรนะครับเราก็สร้างขึ้นมาอยากให้มีกี่แถวกี่คอลัมน์สามารถสร้างขึ้นมาสมมติมีห้าคอลัมน์นะครับ เราก็เรียงมาแบบนี้หรือหกคอลัมน์นะครับ ก็เรียงแบบนี้นะครับ ถ้าไม่เอาเราก็เล็กไปใหญ่ไปนะครับ เราก็ หรืออยากรู้อะไรไซส์นะครับ สมมติอันนี้เอาเป็น สี่คอลัมน์ดูก็ได้นะครับ โอเคฉะนั้นเราก็จะได้ไซส์รูปที่ไม่เท่ากันนะครับหกก็จะเป็นไซส์หนึ่ง สี่ก็จะเป็นอีกไซส์หนึ่งนะครับนั้นเราก็ออกแบบได้เลยนะครับ แต่ถ้าเกิดไม่แน่ใจก็เอาไว้เผื่อไซส์กลางๆก็ได้ อาจจะเป็นสักประมาณ สามนะครับ หรือ สอง ก่อนก็ได้นะครับ โอเค พลาดไปนะครับ <coughs> โอเค อันนี้เป็นสี่นะครับ ผมเหลือเป็นสาม อ่ะโอเคสามก็จะใหญ่ขึ้นนะครับ ก็จะเป็นประมาณสอง สอง สอง คือกินพื้นที่ประมาณนี้นะครับ วิธีการเช็คนะครับ ให้เราขยายหน้าจอให้กว้างที่สุดนะครับ หลังจากนั้นนะครับ ให้เรา print screen นะครับ เพราะผมเป็นเครื่อง Mac เนาะ ก็ นะครับ จะมีคำสั่งที่สามารถ capture หน้าจอได้ เราก็ capture ไปทางหน้าเลย อ่า เป็นรูปถ่ายรูปมานะครับ ผมได้โปรแกรมตรงนี้ละ นี่คือไฟล์ที่โปรแกรม Capture Screen ให้นะครับ ซึ่งผมจะไปทำต่อใน Photoshop นะครับ วิธีการนะครับ โอเค เราย่อออกจากเบราว์เซอร์นี้ไปก่อน นะครับ เราไปเปิดโปรแกรมนะครับ Photoshop แล้วเราก็ไปเลือกรูปของเราขึ้นมา ที่เป็นหน้า Capture Screen นะครับ ตัวนี้ นะครับ เมื่อเราอยากรู้ว่าพื้นที่ที่เราต้องการใช้นะครับ มีขนาดเท่าไหร่นะครับ ก็ให้ทำแบบนี้ นะครับ หน้าจอเราก็จะเป็นไซส์จริงนะครับ โอเค อันดับแรกเลยนะครับ ที่ผมจะทำผมก็จะซูมเข้าไปใกล้ๆนะครับ แล้วล็อกขนาดสมมติว่าเป็นแบบ ห้า หก คอลัมน์นะครับ อยากรู้ว่าไซส์มีขนาดเท่าไหร่นะครับ เราก็ลากเส้นไกด์เข้าไปวางเลยแบบนี้นะครับ ลากให้พอดี เหลือนิดนึงพิกเซลไม่พอดีนะครับ แล้วก็ซูมเข้าไปอีก นะครับ ยังมีขาดอยู่ประมาณ หนึ่งถึงสอง พิกเซล อ่า ซูมลึกๆเลยนะครับ เราลากให้พอดี ครับ เช่นเดียวกัน อ่า คร่าวๆนะครับ ลากให้พอดีทั้งสี่มุม ให้พอดี เช่นเดียวกันกับรูปสามคอลัมน์นะครับ เราจะทำที่รูปสามคอลัมน์เป็นหลักก็ได้ เพราะเอารูปที่ใหญ่กว่านะครับ ในเว็บก็จะมีการย่อให้ประมาณหนึ่งอยู่แล้วนะครับสำหรับรูปที่ใหญ่นะครับ แต่ก็จะได้ไซส์ที่พอดีพอดีนะครับ โอเค ผมทำที่สามแล้วกันนะครับ ในคำสั่งใน Photoshop จะคำสั่งใช้ snap ด้วยนะครับ เพื่ออะไร เพื่อเราจะได้ล็อกนะครับ สมมติว่าเราเลือกคำสั่งเลือก selection tool นะครับ ตรงสี่เหลี่ยมเส้นปะตัวนี้นะครับ แล้วก็เลือกคลุมนะครับ อันนี้จะดูดเลยเห็นไหมครับ ดูดเข้าเส้นไกด์นะครับ อ๋อ ตรงนี้ผมใส่เป็นฟุ้งไว้นะครับ ผมยกเลิกก่อนนะ เลือกเป็นศูนย์ครับ feather มันจะได้ไม่ฟุ้งนะครับครับ อ่า ตัวนี้ได้แล้วนะครับ เพราะมีคำสั่ง view แล้วก็ snap ตรงนี้ไว้นั่นเองนะครับ หลังจากนั้นผมใช้คำสั่ง image แล้วก็ crop ครับ โอเค ดังนั้นนี่คือเทมเพลตของผมในการสร้างรูปนะครับ สมมติว่าผมมีรูปอะไรบางอย่างนะครับ เดี๋ยวลองหารูปดูนะครับเอาเป็นไฟล์ภาพสักอันหนึ่งแล้วกันนะครับ สมมติอันนี้ผมอยากได้ไฟล์นี้ให้ฟิตลงมาที่ตรงนี้นะครับ จะทำยังไง เปิดไฟล์ภาพขึ้นมานะครับ ตรงนี้เป็นเทมเพลตของเราที่เราตัดจาก Photoshop นะครับ ได้ไฟล์นี้นะครับ แล้วก็จับนะครับ แต่เนี่ยไฟล์นี้เป็นจัตุรัสนะครับ ลงในภาพก็จะไม่พอดี หลังจากนั้นเราก็ย่อนะครับ ย่อให้พอดี นี่คือเทมเพลตของเรานะครับ แล้วก็ย่อนะครับย่อแล้วก็ตกแต่งภาพให้สวยงามพอดีเลย ถ้าย่อทั้งชิ้นแน่นอนว่าไม่ได้อยู่แล้วนะครับ เราก็ต้องเลือกนะครับ หรือจะไดคัตคนเข้าไปวางไงก็ได้นะครับ พอเสร็จแล้วนะครับ โอเค นี่คือภาพที่เป็นไซส์จริงของเราที่ตำแหน่งสามคอลัมน์ตรงนั้นนะครับ แล้วเสร็จแล้วนะครับ เราถ้าคอนทำให้คมหน่อยใส่ตรง sharpen ตรงนี้เข้าไปก็ได้นะครับ หนึ่งครั้งนะครับ โอเค ภาพก็จะคมชัดสวยงาม ดูงานที่ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นี่คือความคมชัดนะครับหลังจากนั้นให้เราเซฟงานนี้ออกไปใช้นะครับ ก็คือไปที่ไฟล์นะครับ แล้วก็ Save for Web หรือถ้าเป็นรุ่นใหม่เป็น Photoshop ซี ซี ขึ้นไปก็จะเป็น Export แล้วก็ Save for Web นะครับ โอเค ให้เลือกไปตรงนี้เป็น สอง ยู พี นะครับ แล้วก็เลือกเป็น JPEG นะครับ ให้ดูที่ด้านล่างตรงนี้นะครับ อ่า ตรงนี้เราก็ปรับได้ว่าความคมชัดแค่ไหนเอาให้ น้ำหนักไฟล์เท่าไหร่นะครับโอเค มีเดียม เท่าไหร่ก็เลือกเอาดูที่ความคมชัดนะครับ ที่ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ดูแล้วอ่านตัวหนังสือได้ไม่แตกชัดเจนนะครับ ไฟล์ไซส์นี้ที่ตัดมานะครับ อยู่ที่ สี่สองสี่ คูณด้วยสูง สองแปดสาม พิกเซล นะครับ หลังจากนั้นเรากด เซฟ นะครับเราก็ตั้งชื่อนะครับ ผมตั้งชื่อเป็น test crop นะครับ เป็นภาษาอังกฤษนะครับ ไม่ตั้งภาษาไทย กด save ครับ เรากลับไปที่เว็บไปใช้งานกันนะครับ สมมติว่านี้ภาพนี้ โอเค test crop นะครับ จิ้มที่รูปนะครับ กดเลือกรูปเข้ามานะครับ เลือกอัปโหลด ตรงนี้ test crop นะครับ open อ๋อ อันนี้ผมอาจจะลืมตั้งนามสกุลไฟล์นะครับ ระบบก็เลยฟ้อง นี่อยู่ที่เครื่องนะครับ โอเค เลือกใหม่ หรือลากเข้ามาก็ได้นะครับ โอเค ไฟล์นี้ก็เข้ามาแล้วนะครับ อยากได้ภาษาไทยก็ทดสอบภาพนะครับ แล้วก็ copy ใส่รายละเอียดให้นะครับ เพื่อใช้ในการค้นหานะครับ แล้วก็คำบรรยาย เห็นไหมครับ ภาพก็จะเข้ามาพอดีเลย หลังจากนั้นเราก็จะปรับแต่งนะครับ จะเป็นลิงก์ไม่ลิงก์นะครับ จะเป็นขอบเล็กขอบใหญ่ โค้งไม่โค้ง border ก็มาปรับเอาตรงนี้นะครับ นี่คือวิธีการแตะตัดรูปให้พอดีนะครับ กับคอลัมน์ที่เราต้องการใช้ สมมุติว่าเป็นภาพเล็กนะครับ ใช้ภาพเดียวกันนะครับ ระบบก็จะย่อให้นะครับ แต่ก็อาจจะไม่ pixel perfect เหมือนตรงนี้ เพราะว่าผมทำมาที่ สาม คอลัมน์นะครับ แต่ว่าตรงนี้ใช้ได้ไหมก็ยังใช้ได้อยู่ แต่ก็อาจจะมีเบลอๆนิดนึงนะครับ สู้เราทำไซส์พอดีตรงนี้ไม่ได้ นั้นต้องออกแบบให้พอดีนะครับ ที่เรียกว่า pixel perfect นะครับ นี้ก็ลองไปใช้กันดูนะครับ วิธีการตัดรูปให้พอดีกับพื้นที่ด้วย Photoshop นะครับ โอเคครับ ขอบคุณมากครับ